วัสดุในการทำสายคล้องคอนะคะ หูหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะมียางขนาด ห้า มิล สี่ มิลนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ มีเส้นเอ็น มียางล็อกค่ะ ในหนึ่งชุดนะคะ ทางร้านอ่ะจะขายให้ลูกค้าก็คือว่าจะเตรียมยาง หนึ่ง เมตรให้นะคะ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนค่ะ แล้วก็จะมีตัวล็อกให้ สอง คู่นะคะ จริงๆใช้แค่คู่เดียวนะคะ แต่อีกหนึ่งคู่ทางร้านแถมสำรองให้ค่ะ เมื่อเราตัดยางนะคะ ได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย นำยางนะคะมาร้อยกับตัวล็อกค่ะ ร้อยแบบนี้นะคะ เมื่อร้อยเสร็จแล้วนะคะ ลอดเข้าไปในห่วงหน้ากากค่ะ แล้วก็พับทบยางให้ได้ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อพับทบยางได้ในลักษณะนี้แล้ว ใช้เส้นเอ็นที่เราแถมให้นะคะ ร้อยเข้าไปค่ะ ร้อยเข้าไปในห่วงเลยนะคะ ลอดแล้วก็ดึงค่ะ อาจจะใช้แรงดึงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ล็อกอยู่ นี่ค่ะ ลอดเข้าไปลักษณะนี้นะ เราก็ดึงสายเลยนะคะ ดึงยางเลยค่ะ อาจจะดึงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องฝืดหน่อยเพื่อที่จะได้ล็อกได้ค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ ที่เหลือก็ใช้แรงมือละค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ผลงานที่ร้อยออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงข้อต่อจะไม่มีโลหะนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับเด็กค่ะ และยางคล้องเนี่ยก็คุณภาพดีนุ่มๆค่ะ ไม่บาดคอ ไม่เจ็บคอ คอไม่แดงนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ ในตัวอุปกรณ์เนี่ยที่ทางร้านมีให้ก็จะมีตัวยาง มีซิลิโคน แล้วก็จะแถมเส้นเอ็นไว้ให้ร้อยสำเร็จค่ะ แต่ถ้าบางท่านรู้สึกว่าตัวยางล็อกยากไปก็อาจจะหาหัวเข็มขัดจิ๋วแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอามาร้อยนะคะ ตรงช่วงข้อต่อก็ได้ค่ะ ทางร้านจำหน่ายยางคุณภาพดีมีหลายสีนะคะ อัปเดตสินค้าตลอดค่ะ